3 นาทีไอทีควอนตัมควอนตัมขึ้นมือถือ ข่าวสั้น 3 นาทีเป็นข่าวดังจาก 2 สำนักข่าวต่างประเทศอันเป็นต้นทางข่าวไอทีดังในทั่วโลกออนไลน์ช่วงสงกรานต์ปี 2564 ที่ผ่านมานะครับเป็นอีกครั้งครับครั้งที่ 2 แล้วหลังจากครั้งแรกเกิดขึ้นเมื่อท้ายปี 2020 เนื่องจากว่าโทรศัพท์ 5G สัญชาติเกาหลีใต้และเวียดนามออกโทรศัพท์รุ่นใหม่พ่วงเอาชื่อควอนตัมและสเปคติด chip จำนวนสุ่มเชิงควอนตัมหรือ Quantum Random Number Generator ออกมาขายด้วยพร้อมกับการโฆษณาที่ยังเก้ๆกังๆอยู่พักใหญ่เมื่อช่วงท้ายปีนะครับทบทวนกันได้กับสรุปข่าวรหัสลับเชิงควอนตัมปี 2020 กับ chip Quantum Random Number Generator นะครับตามไปดูกันว่าข้อมูลเชิงเทคนิคของเจ้าตัว chip ที่ว่านี้มันคืออะไรสร้างจาก LED คุณภาพไม่ได้เทียบเท่ากับเลเซอร์แล้วเหตุใดถึงมาอยู่ใน chip มาอยู่ในโทรศัพท์ 5G รุ่นนี้ได้ไม่ได้เน้นที่คุณภาพของจำนวนสุ่มแต่เน้นหวังผลการสร้างภาพลักษณ์เชิงควอนตัมเป็นอย่างไรนะครับทบทวนกันได้กับซึ่งข่าวในช่วงท้ายปี 2020 ที่ผ่านมานะครับยังไม่ปังหลายสำนักมีผลการรีวิวเฉพาะกับตัวโทรศัพท์ 5G ทั้ง2สัญชาตินั้นว่าสเปคขั้นเทพเลยนะครับกล้องเอ่ย chip CPU เอ่ยซอฟต์แวร์เอ่ยความแรงเอ่ยแต่ไม่มีใครเลยสามารถรีวิว chip ควอนตัมได้ เพราะอะไรครับแม้กระทั่ง CEO บริษัท iDQuantique ขาย chip ให้กับบริษัทโทรศัพท์ 5G ทั้งสองสัญชาตินี้ก็ตอบเลี่ยงๆนะครับเมื่อเชิญให้มาพูดให้เมืองไทยฟังเมื่อปีก่อนดูข้อมูลเก่าได้นะครับว่าเพราะอะไรดังนั้นสำหรับการระบาดรอบที่ 2 ของคำว่าควอนตัมกับโทรศัพท์ 5G เมื่อพ่วงเอาคำว่าควอนตัมมาใช้ในโทรศัพท์ที่ปล่อยโทรศัพท์ 5G รุ่นที่ 2 ออกมาแล้วในช่วงสงกรานต์ที่ผ่านมาแล้วปรากฏว่ามีสำนักข่าวขายโฆษณาต่างๆนี้ไปแต่งความเติมข่าวว่าเจ้า Quantum Random Generator นั้นเป็นรหัสลับเชิงควอนตัมเพี้ยนไปเลยนะครับเองเลยทีนี้ดังมากในช่วงสงกรานต์แต่ดังแค่แวบเดียวแล้วก็หายไปดังนั้น3นาทีไอทีควอนตัมชุดนี้มาเน้นกันที่ว่า2สำนักข่าวต่างชาติต้นทางแพร่เชื้อควอนตัมแปลกปลอมเสริมแต่งนี้ทำให้เกิดผลกระทบอะไรบ้างในสังคมนะครับ3หัวข้อหลักๆที่ควรได้ร้องเสียงอื้อหือตามไปด้วยเลยแรกเป็นความสำเร็จในทันทีครับนั่นก็คือ 1การโฆษณาลูกโซ่ฟรีแห่งปีเนื่องจากว่าบริษัทผู้ผลิตต้นทางนั้นไม่ได้มีทำอะไรผิดนะครับไม่ผิดเพราะควอนตัมก็เป็นควอนตัมของจริงแม้คุณภาพสร้างจาก LED ไม่ได้เน้นไปที่ความปลอดภัยสูงสุดที่ทำจากแสงเลเซอร์แต่มาใช้ LED เนื่องจากว่าราคาถูกได้จำนวนสุ่มที่คุณภาพด้อยกว่าเนื่องจากว่าถ้าใช้แสงเลเซอร์ราคาอาจจะบานตั้งแต่ต้นทางกลางปลายเลยนะครับดังนั้นความสำเร็จโฆษณาลูกโซ่แห่งปีนี้ภาควิชาหรือสาขาการโฆษณาควรศึกษาเป็นอย่างยิ่งครับเพียงแค่พ่วงคำว่าควอนตัมเข้าไปสร้างความขลังให้กับสินค้าก็เป็นความสำเร็จแล้วสำหรับผลกระทบที่ 2 คือความสำเร็จที่ยังต้องรอประเมินนะครับว่าส่วนแบ่งการตลาดดีขึ้นไหมมีคำว่าควอนตัมหรือไม่มีใช้หรือไม่ใช้ทำให้ขายเครื่องโทรศัพท์ 5G นั้นดีขึ้นไหม ผลกระทบที่ 3 คือความล้มเหลวโดยสิ้นเชิงครับของการสื่อสารวิทยาศาสตร์ของสื่อมวลชนโดยเฉพาะอย่างยิ่งสำนักข่าวสื่อไทยที่ไปแปลมาจากข่าวแต่งเติมต่างประเทศทั้งสองแห่งนี้แล้วมาปั่นขายโฆษณาต่อ โดยที่ไม่ได้สืบค้นต้นทางจากผู้ผลิตโทรศัพท์ 5G ทั้งสองลึกๆเอาเองไปทำให้เกิดหัวเชื้อการกระจายระบาดควอนตัมแปลกปลอมแบบนี้ต่อไปได้วงกว้างกลายเป็นลูกโซ่ไปเลยนะครับควอนตัมขึ้นมือถือทั้งเกาหลีใต้และเวียดนาม